เมื่อตอนต้นรายการนะครับเราได้ทำการทดลอง สอง การทดลองนะฮะเกี่ยวกับการเดินทางด้วยบริการสาธารณะนะครับเรากลับไปดูผลการทดลองของเรากันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญพบคุณเอกครับ
ขอบคุณมากครับคุณจรครับ ตอนนี้ผลการทดลองก็มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การทดลองที่ว่าเราจะใช้เวลาเดินทางด้วยรถไฟฟ้าในแต่ละสายที่มีอยู่ทั้งหมด จะเป็นเช่นไรครับสำหรับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสุขุมวิท ใช้เวลาวิ่งจากต้นสายที่สถานีหมอชิด ถึงสุดสายที่สถานีอ่อนนุชโดยเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด นาทีครับ โดยเวลาการโดยสารที่เร็วที่สุดคือ ยี่สิบหก นาที สี่สิบแปด วินาที และการโดยสารที่ช้าที่สุดคือ ยี่สิบเจ็ด นาที สิบเอ็ด วินาทีครับ จากการทดลองของเราในวันนั้นนะครับ พบปัญหารถไฟฟ้าจอดรอเข้าสถานีหมอชิด ใช้เวลาประมาณ สาม นาที แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องโชคดีมากครับ ที่วันนั้นเราไม่พบปัญหาเรื่องการขัดข้องของรถไฟฟ้า สำหรับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลม ใช้เวลาวิ่งจากต้นสายสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ จนสุดสายที่สถานีวงเวียนใหญ่ โดยเฉลี่ย สิบเจ็ด นาทีครับ โดยเวลาการโดยสารที่เร็วที่สุดคือ สิบห้า นาที สี่สิบสี่ วินาทีครับ และการโดยสารที่ใช้เวลานานที่สุดคือ สิบแปด นาที เจ็ด วินาทีครับ ซึ่งการทดลองของเราในวันนั้นไม่พบปัญหาเรื่องการติดขัดในการเดินทางเลยครับ ไม่มีรถจอดนานๆ หรือว่ารถเสีย ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีของเรามากเลยครับ แต่ช่วงเวลาของการโดยสารค่อนข้างแขว่งนะครับ ซึ่งเวลาที่ใช้ต่างกันประมาณ สาม นาที ทั้งๆที่ไม่มีปัญหาเรื่องการติดขัดใดๆเลยนะครับ น่าคิดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ซึ่งมีเส้นทางยาวกว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส ใช้เวลาในการเดินทางจากต้นสายสถานีบางซื่อถึงสุดสายสถานีหัวลำโพง ใช้เวลาโดยเฉลี่ย สามสิบหก นาทีครับ โดยเวลาการโดยสารที่เร็วที่สุด สามสิบสาม นาที สามสิบ วินาทีครับ และการโดยสารที่ใช้เวลานานที่สุด สามสิบแปด นาที สิบเจ็ด วินาทีครับ ซึ่งพบปัญหาที่ต้องรอเปลี่ยนขบวนจากสถานีจตุจักรไปบางซื่อประมาณ สี่ นาทีครับ เนื่องจากนโยบายการจัดตารางเดินรถในช่วงเวลาเร่งด่วน และต้องยืนรอรถไฟฟ้าจากสถานีบางซื่อค่อนข้างนาน ประมาณ หก นาทีครับ สำหรับรถไฟฟ้าชานเมือง ใช้เวลาในการเดินทางจากต้นสาย สถานีพญาไท สุดสายที่สถานีสนามบินสุวรรณภูมิ ใช้เวลาโดยเฉลี่ย ยี่สิบหก นาทีครับ โดยเวลาการโดยสารที่เร็วที่สุด ยี่สิบห้า นาทีครับ และการโดยสารที่ใช้เวลานานที่สุด ยี่สิบเจ็ด นาทีครับ สำหรับการโดยสารรถไฟฟ้าชานเมืองนับว่าเป็นการโดยสารที่สบายที่สุดครับ เพราะคนไม่ค่อยเยอะครับ ก็ลองไว้พิจารณาไว้สำหรับการวางแผนในการเดินทางของท่านผู้ชมดูนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณเอกนะครับ และเหล่าหนูทดลองของเราด้วยนะครับ เราต้องเชื่อนะครับว่าเราเลือกได้ครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะในช่วงสุดท้ายของเรานะกับ Top สิบ ประจำสัปดาห์สำหรับในสัปดาห์นี้ เราขอเสนอ สิบ อันดับของบริการสาธารณะที่กำลังจะมีในไม่ช้านี้ จริงๆนะครับ เออจริงๆครับ อันดับ สิบ คอปเตอร์ไม้ไผ่บินไปไหนก็ได้ทั่วโลก อันดับ เก้า ประตูไปที่ไหนก็ได้ เปิดปุ๊บถึงปั๊บไม่ต้องเสี่ยง เมียจ๋าสวัสดีจ้า อันดับ แปด รถดำดินไปที่ไหนดำดินลงไปถึงที่หมายทันที อันดับ เจ็ด จรวดนำทาง เพียงใช้จรวดนี้มันจะนำทางคุณไปยังจุดหมายอย่างปลอดภัย พัฒนาโดยวิศวกรผู้ออกแบบบั้งไฟพญานาค อันดับ หก ตาและปากทำงานนอกสถานที่เพียงใช้บริการนี้คุณจะไม่ต้องเสี่ยงกับการเดินทางที่อันตรายอีกต่อไป ไปด้วยนะ อันดับ ห้า ถุงปลอดภัย ถ้าอยู่ในถุงใบนี้แล้วแล้วก็ต่อให้เกิดอะไรขึ้นเราก็ปลอดภัย <laughs> ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเล็กหน่อยนะครับ แต่เขาให้ถึง สาม ชิ้นด้วยกันต่อไปรับรองใหญ่กว่านี้แน่นอนว้าว อันดับ สี่ หมวกยืนฝัน เพียงใส่หมวกนี้แล้วฝันคุณก็จะไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย อันดับ สาม ออดเรียกตัว เมื่อต้องการเรียกใครให้เรากดปุ่มคนคนนั้นจะมาทันทีไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง เอ๊ะ มานี่ อันดับ สอง ว่าวลอยคน ว่าวนี้จะขัดขวางแรงดึงดูดของโลกเมื่อเราไปยืนบนว่าวตัวเราจะลอยได้ ว้าว และบริการสาธารณะที่กำลังจะมีในอีกไม่ช้าเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือ รถไฟฟ้า สิบ กว่าสายทั่วกรุงเทพรวมถึง Airport Link จากเมืองใกล้ๆกรุงเทพด้วยนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าแมวอ้วนตัวสีฟ้า เมียวที่สร้างบริการสาธารณะที่แสนจะเยี่ยมยอดให้เราด้วยนะครับ และทั้งหมดนะครับก็คือรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้นะครับ คุณสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai PBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ประกาศนะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จุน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 อ้าว